เนื่องจากผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนามาจาก ฐานรากของรากหญ้า เพราะว่ามันเป็นการนำข้าวพื้นเมืองของไทยเนี่ยมาใช้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้เกษตรกรไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าจากสินค้าเกษตรของประเทศไทยนั้นให้มีมูลค่าสูงขึ้น สวัสดีค่ะ ดิฉันช่วย อาจารย์ดร.ศรีสุดาธรรมรงค์พิรพงศ์นะคะ อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม อีกหน้าที่หนึ่งก็คือทำงานที่ศูนย์เครื่องมือปฏิบัติการวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ซึ่ง จะมาแนะนำเกี่ยวกับงานวิจัยที่เป็น ครีมพอกหน้าต้านสิวจากสารสกัดข้าวแดง ในการทำนวัตกรรมนี้นะคะ เราร่วมกันทำงานกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งจะเป็น
ครับ สวัสดีครับ ผมปายทองนะครับ นักวิจัยจากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ก็จะเป็นผู้ร่วมวิจัยกับทางอาจารย์ศรีสุดาครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติเด่นก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา เรียน ได้นำข้าวพื้นเมืองจากจังหวัดจันทบุรี ข้าวพื้นเมืองที่เราคัดสรรได้จะประกอบด้วย2ชนิดก็คือข้าวกล้องหอมมะลิกับข้าวกล้องล้นยุ้งซึ่งจะมาใช้เลี้ยงราโมเนสคัสซึ่งเป็นราแดงนะคะ ซึ่ง เมื่อเลี้ยงเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะที่เป็นสีแดงของเชื้อราเจริญบนเมล็ดข้าวค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไปสกัด เมื่อสกัดเสร็จแล้วมาทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพจะพบว่า สารสกัดจากข้าวแดงเนี่ยจะมีคุณสมบัติโดดเด่นทางด้านสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อก่อสิวได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งเมลานิน และ เราก็ได้ทำการทดสอบความเป็นพิษในระดับเซลล์เบื้องต้นแล้วด้วย พบว่าสารนี้ไม่มีความเป็นพิษนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้นะคะ ก็คือใช้แล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็คือจะสามารถที่จะพอกกับผิวได้เลยนะคะ ซึ่งเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆค่ะ ไม่มีความเหนอะนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีผู้นำไปใช้เนี่ยจะมีทั้งเพศชายและเพศหญิง ซึ่งเพศชายเขาจะชอบมากเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วพอทาเสร็จแล้วก็จะรู้สึกแบบผิวชุ่มชื้นนอนตื่นขึ้นมาล้างหน้าแล้วจะรู้สึกนุ่มแล้วก็เนียนมากอันนี้คือสำหรับเพศชายเนื่องจากอะไรใช้ตัวเดียวแล้วก็ปิดจ็อบไปได้เลยก็คือจบเลยเขาไม่ต้องการใช้หลายๆตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมาะกับเพศชายด้วยสำหรับเพศหญิงหรือเด็กวัยรุ่นพอใช้ไปแล้วนะคะสำหรับ หน้าเขาที่เป็นสิวแล้วกำลังจะเบิร์นอะไรประมาณนี้พอเขาทาผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น หน้าจะไม่เบิร์นแล้วก็เริ่มจะใสขึ้นแล้วก็ไม่เป็นแผลที่เป็นร่องลึกอะค่ะอันนี้คือลักษณะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นผลทดสอบออกมาก็คือไม่มีการระคายเคืองกับ ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเลย ค่ะ
ครับก็ตัวของ วัตถุดิบสำคัญที่ทางอาจารย์นำมาใช้ในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นก็คือตัวของข้าวแดงนะครับก็อาจจะขอพูดเสริมในเรื่องของการ ได้มาซึ่งข้าวแดงนะครับจริงๆข้าวแดงแล้วตัวนี้ก็คือไม่ใช่เป็นข้าวที่ให้สีอย่างเช่นข้าวหอมนิลหรือว่าเป็นลักษณะของข้าวสีเป็นพวกกลุ่มของข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าอะไรนะครับแต่ข้าวแดงตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ได้มาจากการที่ใช้เชื้อราในการเพาะเลี้ยงนะครับโดยการนำใช้เชื้อราที่ชื่อว่าเชื้อโมเนสคัสนะครับมาเพาะเลี้ยงบนข้าวนะครับซึ่งจริงๆตัวนี้มันมีการนำมาใช้เป็นระยะเวลานานและกว่าพันปีในประเทศจีนและก็หลายๆประเทศในทวีปเอเชียนะครับแล้วก็ในประเทศไทยของเราก็มีการนำเอามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารหลายชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเต้าหู้ยี้นะครับตัวของ ผลิตภัณฑ์อาหารจีนต่างๆหรือเหล้าแดงนะครับหรือว่าเอามาเป็นส่วนผสมในอาหารนะครับซึ่งตรงนี้นอกจากในระหว่างกระบวนการเจริญเติบโตของเชื้อราตัวนี้แล้วจะให้สารสีแดงแล้วนะครับเขายังมีให้สารสำคัญต่างๆนะครับอย่างที่อาจารย์เขาได้ เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่ามันมีปริมาณของสารสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีในปริมาณสูงซึ่งการที่เราใช้เชื้อรานะครับเราสามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้มันจะมีความแตกต่างจากการที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติในเรื่องของกลุ่มของพืช หรือ วัตถุดิบทางการเกษตรอื่นๆซึ่งสามารถที่จะควบคุมคุณภาพของสารสำคัญพวกนี้ยากการใช้เชื้อรามาหรือว่าใช้จุลินทรีย์มาใช้ในการผลิตเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมคุณภาพและก็ได้ปริมาณอย่างที่มีความเหมาะสมโดยการหาอัตราส่วนที่มีความเหมาะสมซึ่งตรงนี้เราก็มีการพัฒนาในการพัฒนากระบวนการผลิตให้มันมีปริมาณของสารสำคัญตามที่เราต้องการแล้วก็นำมาต่อยอดนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารมาระยะเวลานานแล้วดังนั้นอาจารย์ศรีสุดาก็เลยมีการต่อยอดถึงเรื่องของการใช้สารสำคัญดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับซึ่งเป็นที่มา
และ อืม
ของการที่ได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็อยาก นะคะเนื่องจากผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนามาจาก ฐานรากของรากหญ้าเพราะว่ามันเป็นการนำข้าวพื้นเมืองของไทยเนี่ยมาใช้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้เกษตรกรไทยนั่นเองเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าจากสินค้าเกษตรของประเทศไทยนั้นให้มีมูลค่าสูงขึ้นโดยใช้ เชื้อ ราจุลินทรีย์เนี่ยในการที่จะเพาะเลี้ยงแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วพรุ่งนี้อยู่ แล้วราคาจะมาดู ถ้าไม่ลดนี่ก็คงจะคิดหนักเลย เหรอโอ้ยอย่างนี้ใช้แล้วจะเป็นขาวใสนั่นเลย